โอ้นี่ไก่เล่าเบิ่งไก่เล่าไก่คู่
สามหนุ่มสามมุม
สามหนุ่มสามมุมหมดแล้วเนาะนี่เนาะ
ไอ้บุญรอด
อันนี้ <laughs> สายยา บุญรอดเนาะอันนี้รอดตายเนาะเพราะว่าเจ้าไปแกะแกะมาเนาะนี่ฮะก็ได้แกะออกจากไข่มัน
โอ้ย โสถิ่มพอแห้งแล้วเด้เนี่ย
เอ้ารอดตายได้นี่น้องเลี้ยว
โสถิ่มแล้วนี่แกะแล้วก็ตากแดดถิ่มไว้กะ
เออ อืม
รอดเซย
เออออกมาดิ้นเซ้ยเว้ยมันสับแล้วมันออกบ่ได้แหมมันสับแต่หมู่บ้านเหยื่อมันแห้งหมด
อืม
มัน <coughs> เย็นหมด
ไปเอาไปปล่อยให้ให้แม่มันตัว ให้แม่มันตุ่มเอาเนาะ
เป็นมวยบ่ผู้เมียก็ได้
จังว่าเนี่ยคันว่าเป็นมวยกัน <laughs> พิจารณาซ่อมกันตัว
มันสิเป็นมวยให้บ่บู
นี่ ข้อไก่เล่า โอ้เราเลี้ยงเรา ขุนดีคือหยังนี่คู่ก็ได้ อืม ให้แม่มันตุ่มเอาเนาะ
อาศัยแม่นตุ่มหมู
ว่านั่นล่ะ
ให้แม่ตุ้มเลยแม่เหยียบบ่ล่ะ
เออ <laughs> ตุ่มลูกดีๆเด้อละมุดเด้อ นี่แหละจ้าบรรยากาศยามแลงโอ้ยยากลูกยากเต้า ลูกเต้าเล่าได้หันไก่เล่าหันน่ะแม่นลูกเล่าได้หัน <laughs>
พอได้เบิ่งแกเหงาไปซั่นแล้ว
อืม เอาปิดดีๆเด้อระวังเด้อโอ้ยหมาก็อ้วนอัวหลายหมาก็เลยมาไล่กัดไล่ตอดอยู่พอแห้งอยู่
มืดมากค่ำมากอะเดี๋ยวเจ้าถิ่นมาเยี่ยมบาดที่นี่
อืม เจ้าถิ่นจักมาแต่ทางใดเด้อเตี้ยแขกบ่ได้รับเชิญนั่นเตี้ย
<laughs> เออหลายโพด <laughs> มาจอบเด้เพิ่นน่ะ
<laughs> เออไปเฮามาเนี่ยไปนั่นตัว น้องลีโอก็มาแล้ว
โอ้ สวัสดีครับผม
อืม เออน้องลีโอก็มาแล้วน้องลีโอคืออ้วนแท้ว่าท่านว่า
บ่อ้วนครับจ่อยลงครับ
เออเราจอยแต่ว่าอันที่ว่าแล้วอ้วนว่านึงที่อันแล้วอ้วนเรา
แม่นอยู่บ่
เออไปเฮาบาเนี่ยไปหารถช็อปตัวเนาะมื้อนี้เนาะ
ครับ
ไปเดินทางเฮาบาทเนี่ย
ครับผม
เบาะลูกแล้วไก่เบาะลูกแล้วจ้า ได้จักตัวเนาะหาก็ปงวังเศร้านี่ละ สองสี่หกแปด สองสี่หกแปดได้แปดตัวอยู่ แปดตัวอยู่จ้าไก่ก็ได้ เลี้ยงลูกดีๆเด้อละมุดเด้อ หาก็ปงวังเศร้านี่ละ เพราะว่ายากเวียกยากงานอยู่มื้อนี้ตัดกล้วยสามรถใหญ่หนวดกับคู่ที่เจ็ดก็ได้ อันนี้ไก่คู่ที่เจ็ดเนี่ย เราป่งวังเศร้านี่ละ เบิ่งเพิ่นกินข้าว ว้าติโตกินสร้างก็บ่เหลือกินเสือก็บ่ยั่งอีหลี อันนี้ไก่ไข่เด้อพี่น้องนี่ไก่ไข่ ฟังเสียงสับเอาโลดป้าติโตว่ามันนกกระโปก ได้กินแล้วกินคักเพิ่นนี่ก็ได้กินเบิดมือเบิดเว้นโอ้ย ปุ่น นักเลงใหญ่มาแล้ว <laughs> นักเลงใหญ่มาแล้วมาแล้ว <laughs> เจ้าทินเจ้าทิน เจ้าทินเพิ่นย่างอยู่พี่เจ้าทินน่ะ <laughs> เจ้าทินเพิ่นสิมาอ้วนๆนี่บ่ได้เด้อคันหมู่หลายอะ เขาสิย่ำข้อเจ้าทินนั่นแหล้วมันต้องอยู่ข้างนอก <laughs> แหน ปุ่นบางเพิ่นนั่งมีตติ้งกันอยู่ปุ่นเพิ่นถ่ารถช็อปกันบาทเนี่ย
โอ้มี
เออ
เฮ็ดจังได๋คือเฮ็ดเร็ว
อืม
อย่าไปเฮ็ดเร็วเขา
อันเบาไส้แม่นผักชีลาว
มาตรฐานเขาดี
เนาะนี่เนาะ
รอพี่
บ่ลางเทื่อเห็นก็อยาก
ผักชีอิสราเอลครับ
เห็นเขาอยากเฮ็ดที่เขาเฮ็ดคือกันนี่เฮ็ด
โอ้บ่ อ้าวว่าเป็นใจอยู่ใกล้กันยากเนาะบัดนี้เนาะ <laughs> ผักชีอิสราเอลเนาะนี่เนาะ
เขาสิปล่อยน้ำเด้บัด
โอ้งามเนาะงามอยู่งามอยู่งามอยู่
เขาปล่อยน้ำเขาสิเอากล้วยเด้
เออพอดีล่ะขอจักเล็กจักหน่อยได้เด้อ
คันบ่ออกจังซี่บ่ขึ้นเด้นี่กล้วยนี่
เอาครับเอา
พอได้ไปออมใส่อัน
คันบ่เอาใบแห้งใบกาบแห้งคันออก
ซุปเปอร์
บ่ขึ้น
ซุปเปอร์เท้าไก่หั่นนะมื้อนี้
คันออกนี่เปิด เลย
โอ้ผักกาดหินก็ขึ้นแล้วตัวนี่ผักกาดหิน
นี่ไง ฮะสป๊อกผมบอกวานทีนจะเป็นแบบนี้เห็นไหม
อืม
มันจะเป็นนี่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 
นั่นล่ะมันจังกัน
เล็ก
กำเดียวมันก็เต็มถ้วยโลด
<laughs> กำเดียวเต็มถ้วยรถ <laughs> โอ้มีหลายผักอยู่มีหลายผักอยู่โอ้แล้วก็ปลูกดีอยู่มื้อนี้ โอ้บักฮุงเฮาสิแม่น ไปแล้วเนาะจักเล็กจักหน่อยแล้วแหละเนาะ
ไปวันแล้วครับไปวันแล้ว
ๆครับ
มันเสียงดัง มันอยู่ใกล้ซุมผักกาดโพด มันเสียงดังเนี่ยสองตัวนั่น
เออ มันประกาศตลอดเนาะตัวนี้มันกระตือนเนาะ
เออ นี่มักสงบเนาะ อยู่วัดอยู่ว่าไปพุ่นเนาะเขาป่าเขาดงไปพุ่น
เออข่อยบอกแล้ว เออเจ้าอย่าอยู่ใกล้คู่ซี่เจ็ดข่อยบอกแล้วเจ้าจะใส่ติ้งแตก โอ้
พูดละ
หนึ่งแปลงสองแปลงโอ้แล้วมีหลายแปลงตัวนี่
งามแล้วนี่ คันสมได้แล้วนี่
นี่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 โอ้ย
เล็กน้อยครับ มันใหญ่ด้วยครับ
ใบใหญ่เติบอยู่นี่น่ะเนาะ
ที่หนึ่ง
มันอยู่หลังบ้านพ่อเองไส้เลย
เออพอดีละพอดีพอดี
เออเราสิเก็บเอาอยู่ช่วงหนึ่ง
มื้อนี้ก็สิขอเก็บแดดหย่อนไปแดดจักเล็กจักหน่อยเนาะ
เอาครับเอา
บ่หลายดอกก็เที่ยวัไว้ให้จักต้นนี่ล่ะว่าติ
ขอบคุณคร บ เออที่เหลือก็สิเอาไว้ให้จักต้นนี่ล่ะที่หย่อนเอาได้นี่อันอันนี้เขาว่าหย่อนเอา
เอ๊ะไม่ไหว
เอาบาโจ้ไปเฮ็ดหยังบาโจ้หั่นน่ะ บาโจ้ไปเฮ็ดหยัง
ไม่พอ
โอ้อีกสวนหนึ่งอยู่นี่ตัวนี่ อืมเอาฝุ่นผู้รักบักตูนกับรักบาทเนี่ย
เอาไปเฮ็ดจกน้ำไหม
โอ้ บ่าวโจเราก็กำลังเก็บผักอยู่
บ่แม่นหนูนอนข้างใน
ของเจ้าของกับมีในแห่งอะไรของเพื่อน
แม่นบ่ว่าปุ่มเนาะนี่เนาะ
ของของกินบ่แซ่บนะ
ไม่เสียบคนเดียวของคน
เออ
ไปตัดกล้วยห้อยห้อยห้อยไว้นี่เอาไว้กินน้ำไหมจกน้ำไหมนี่
ใช่ล่ะ
<laughs> ห้อยให้พี่
นี่บ่ หอยหมักน้ำเต้าเฮาอะเนาะ เอ้น้องแมวก็ได้บ้านเบ้าน้องบัวก็ได้ เหลืออยู่ตัวเดียวนี่ละแกคือที่หิวข้าวที่ห้องเมียวเมียวอยู่โอ้ยเมื่อหน้ายายหนวดจะได้ซื้อหัวอาหารมาให้ก่อน แมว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  อืมเป็นตาฮักอยู่ล่ะจ้าน้องแมวก็ได้พอดีรถช็อปมาเด้อยายหนวดขออนุญาตก่อนขอไปเบิ่งรถช็อปก่อนเด้อจ้า แมวแมว อ้าวคู่เฮาเอาเก็บผักตาไส้เฮาสะก่อนมื้อนี่โอ้ยผักซี่ ผักซี่ลาว เพิ่นเพิ่นว่าผักซี่อิสราเอลเพิ่นว่า งามอยู่นี่เนาะคู่เนาะ
โอ้นี่แหละขัวใส่เนื้อนี่
เนาะ
ส่วนพอดีขัวใส่เนื้อเสียดเฮา
คัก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 เอาไปขัวใส่เนื้อเฮา บู๊ยเว้าพ่อปานปลูกเอาเนาะ
ถอนนั่นเลยครับถอนเลยให้มันมันห่างกันนะ
เออ ตาไส้เอาถุงถุงมาให้เด้อ
นี่ครับ
กินหลายบ่ดีสิเป็นขี้เขียวคือบ่งเขาว่า
นี่
บ่ กินหลายก็บ่ดีบ่ ขี้เขียวคือบงเพิ่นว่าเออ เอาพอดีละพอดีขออนุญาตเจ้าของเพิ่นก่อนเพิ่นเอาถุงมาใส่ให้อยู่ดอก
ครับ
บ่ได้ลักเด้อนี่ขโมย
เอาครับเอาแบ่งกันกิน อากาศนี่กินกระปนนี่
เออ เนาะ
นี่นี่
นี่ล่ะนี่ล่ะยังว่าที่ขอขอขอหย่อนเอาอยู่
เอาครับเอา
โอ้เป็นแต่หอมดีเนาะคู่เนาะ
ถือกินห่วยๆไปเลยนี่
โอ้ข่อยก็ว่าซั่นละหอมเนาะหอมดีหอมดี
นี่แหละกินน้ำปนน้ำหยัง
เนาะกินกับป่นก็ได้เนาะกินป่นปลาก็แซ่บดีเนาะ อืม บ่ทรงผมเจ้าคือแบ่งคักเด้อล่ะหั่นน่ะ
โอ้ยวัยรุ่นเนาะ แสกกลางเนาะ <laughs> นี่ล่ะ
ไปหลายแล้วเด้อเจ้า <laughs> ไปหลายแล้วไปหลายแล้ว
ผู้สาวหลงหัวปั๊บหัวปั๊มกระส่งนี่ล่ะ
แม่นบ่
<laughs>
โอ้ยข่อยเลยเงินเจ้าหลาย เอาเอาตั้งใจเก็บตะก้อนตั้งใจเก็บตะก้อนคู่เดี๋ยวพี่น้องทั้งบ้านใส่ติ้งแตกอย่างยากอีกเด้อเนี่ย
ปิดไฟคุยกันนี่แก้มเจ้าคือใหญ่แท้บุญเหลือ
เออ โอ้
เอ๊ะคือว่าเป็นตาเลี้ยงเมียกลุ่มบ่
โอ้ยคักโพดนี่คนขยันปานนี้เนาะ ขยันมาเก็บของเพิ่นน่ะ
เรื่อง เรื่องขโมยไว้ใจผม
<laughs> อันนี้ผักอันนี้ก็คือคู่ผัก
ผักกาดว่าซั่น
ผักกาดเนาะ
กันบ้านเฮาผักกาดหิน
เออผักกาดหินบักอันนี้ไอ้ไปขั้นส้มหะเนาะ
เออ
โอ้กินกับป่นกับหยังก็คักขนาดนั้นนี่อันนี้สวนบ่าวชัยเด้อจ้าแต่ว่าก็ขออนุญาตเจ้าของเพิ่นแล้วล่ะ
เรา
มันก็ให้แล้วล่ะเพิ่นบอกว่าแล้วแต่คู่เราสิเก็บเอาโลดว่าซั่นว่า เป็นไปได้ก็หอบดินเมื่อบ้านนำเอาไปปลูกอยู่พูนโลดว่าซั่น <laughs>
เหรอเพราะอะไรบาทนี่นะ
เออ เอา
กินอะไรสิขี่เจ้าคือบง
อืม ไปเบิ่งอัน ผักซี่เนี่ยดูพอได้ไปใส่ปนเฮานำบู๊ยมายามเพิ่นยามใดเนาะเมียนเอาเมียนเอา <laughs> โอ้ย เอาขออนุญาตเพิ่นอะไรเพิ่นก็บ่ว่าหยังละ เอาผักซี่เด้อจักหน่อยเด้อ
หอม
โอ้ติดกินหุยๆเนาะคู่เนาะ โอ้ยสวนผักเรางามอยู่ พุ่นพี่น้องเอ้ยเขียวอื้อคือ แต่ว่าต้นบักฮุงนี่อยากไปได้และละต้นบักฮุงก็ได้ เบิดแล้วต้นบักฮุงก็ได้ <laughs> แล้วก็เก็บฝากพี่ฝากน้องดุเราก็ได้
ถ้า นำจากสวรรค์อยู่ต้นบักฮุ่ง
เนาะ พูดละย่ำใดพูดละเขาคงสิเปิดน้ำดิ <laughs> เออ พอดีแล้วพอได้ไปใส่ปนใส่หยังเฮาแดเนาะคู่เนาะ
ปนหยวกกล้วยนี่นะ
เนี่ยพาข่อยกินทุกที่ทุกแดนละเจ้าก็ได้
ต้มไปเปื่อยปนก็สิแซ่บดีเนาะ
เนาะ เนาะสีกออกเพราะปั่นหนังไก่เนาะ
อือ
เบิดคู่แล้วแต่พันโลงคือว่าหั่นเนาะ
ซอยปีโรยหนาจักหน่อยบาดนี้เนี่ย
เอาเอาว่าไปว่าไปเจ้าก็ได้ อืม อืมคักขนาดเลยแล้วเนี่ย บ่เพราะว่าเราว่าอันผักเรามันหนา มันบ่ค่อยอันใหญ่ปานใดว่าซั่นเราก็บอกว่ามาเก็บมาหย่อนเอาเด้อเด้อว่าซั่นเราก็ได้ ว่าใส่เราก็บอกมานั่นล่ะก็สิได้มาเอาเด้อ เอาแล้วเนาะนี่ก็ได้เนาะ อืม
เต็มถุงไงยะ
ใส่เบิ่งดูอันของฝากของต้อนนั่นน่ะ บู๊ย อิหยังก่อคู่เพิ่นจะว่าหยังก่อเมื่อกี้เนี่ย
เต็มถุงไงยะ
<laughs> ครับผมสวัสดีครับยายหนวดกับคู่ที่เจ็ดสวัสดีอย่างเป็นทางการแค่เก่าเด้อจ้า ได้แล้วได้แล้วของฝากของตอน จากบ่าวชัยเนาะมื้อนี้มากับน้องลีโอมากับบ่าวโจนำแต่ของเพิ่นเก็บใส่กระสอบของยายหนวด เก็บใส่ถุง <laughs> เอาละพี่น้องบัดนี้ยายหนวดขออำลาพาจากสกอนสำหรับมื้อนี้เด้อเอาไว้เจอกันคลิปหน้าจ้าสวัสดีงามๆเจ้า